สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลผู้ที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยานะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ทางช่องเป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ การแบ่งวันที่และองศาจึงไม่เหมือนโหราศาสตร์ไทย ถ้าเกิดใครไม่ทราบเนี่ยสามารถคอมเมนต์ตรงกล่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ใส่วันเดือนปีเกิดและเวลาที่คุณเกิดมาได้นะคะ ก็จะมาหาลัคนาแบบตะวันตกให้นะคะ วันที่นะคะ เรามาอัปเดตดวงดาวกันวันที่ สิบเอ็ดเมษายนนะคะ New Moon ในราศีเมษนะคะ ก็คือราศีเมษเนี่ยเป็นเรือนที่เจ็ดนะคะ เรือนที่เจ็ดหมายถึงเรือน partner หุ้นส่วนคู่ครองนะคะ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นโสดมานาน ใครรู้สึกว่าไม่มีไม่ได้รับการช่วยเหลือเลยนะคะ เหมือนกับว่า มันเป็นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยรู้สึกลำบากในชีวิตนะคะ ก็ทุกคนเนี่ยหันหน้าหนีจากคุณหมดไม่ว่าคุณจะเอ่ยปากให้เขาช่วยอะไรนะคะ แต่อยากจะบอกว่าหลังจากวันที่ สิบเอ็ด เมษายนไปแล้วเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ ก็จะเขาเรียกว่าจะดีขึ้นนะคะ มีไพ่หกถ้วยการช่วยเหลือการสนับสนุนนะคะ ไพ่ The Hierophant นะคะ ก็คือ เขาเรียกว่า โหราศาสตร์ตะวันตกเนี่ย เขาจะเรียกว่าไพ่ Miracle นะคะ Miracle นะคะ ก็คือแบบปาฏิหาริย์นั่นเองนะคะ และทีนี้ วันที่ สิบสี่ นะคะ เมษายน ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ พฤษภเนี่ยคือเรือนที่แปด เรือนที่แปดหมายถึงเงินของคนอื่นนะคะ เงินตกเบิก เงินประกัน เงินที่เราอาจจะไป กู้ธนาคารอะไรแบบนั้นนะคะ มีโอกาสได้สูงมากๆนะคะ แล้ววันที่ ยี่สิบหก นะคะ เมษายน ฟูลมูนในราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกก็คือเรือนที่สองมีโอกาสได้เงินสดนะคะ ก็คืออาจจะมีเขาเรียกว่า โชคลาภฟุกๆอะไรประมาณนั้นได้ หรือว่าเงินที่ได้จากการทำงานของคุณเองนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้ย้ายงานไปสู่ในเขาเรียกว่าบริษัทใหม่ๆ ที่ทำให้เราได้เงินเดือนเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่กันนะคะ ไพ่ตรงกลางเนี่ยเป็นไพ่ห้าเหรียญ อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการงาน เรารู้สึกว่าเราทำงานอยู่คนเดียวนะคะ เอ่อ มันมีไพ่เก้า เก้าไม้เท้านะคะ ก็คือมันเหมือนกับว่า เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยนะคะ ไม่มีคนช่วยเหลือเรา อย่างที่เราพูดพูดกันนะคะ มีปัญหาจุกจิกอยู่ตลอดเวลานะคะ ในเรื่องของการงาน แต่อยากจะบอกว่าช่วงเวลาที่บอกที่มันมีดาวย้ายเนี่ย Full Moon New Moon แล้วก็ดาวศุกร์นะคะ ย้าย มันจะมีการจบนะคะ ก็คือไพ่ The Death เขาเรียกว่ามันมีโอกาสที่คุณเนี่ยจะได้จบจากงานที่เก่าแล้วไปบริษัทใหม่ บริษัทนี้อาจจะเป็นบริษัทต่างชาติได้นะคะ งานงานนี้นะคะ ยังไงคุณก็ได้แน่นอน อาจจะเป็นรู้สึก คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเกินเอื้อม มัน มันไม่น่าจะได้ แต่อยากจะบอกว่ามันได้นะคะ คุณอาจจะมีปัญหาด้านการเงิน เพราะมันมีไพ่สองเหรียญ ห้าเหรียญนะคะ อาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ก็คือถ้าเกิดคุณอยากจะตัดสินใจนะคะ ขอให้ไปตัดสินใจสักประมาณ เอิ่ม ปลายเดือนดีกว่านะคะ สักประมาณ ยี่สิบหก เมษายนนะคะ ถ้าเป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะตัดสินใจก่อนก็อาศัยช่วงวันและเวลาที่บอกนะคะ วันที่บอกไม่ใช่เวลานะคะ วันที่บอก ที่มันเกิด full moon new moon นะคะ ดาวศุกร์ย้ายอะไรก็จะเป็นเขาเรียกว่ามันจะมีพลังงานของดวงดาวที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจ เราตัดสินใจได้ถูกต้องมากขึ้น แต่รับรองว่าใครตกงานนะคะ จะได้งาน ใครที่ เขาเรียกว่ารู้สึกว่างานมันไม่ได้ตอบโจทย์คุณ งานนี้มันไม่ได้ทำให้คุณโตขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะ ดาวเสาร์ที่สแควร์ลัคนาของคนที่อยู่ปลายองศานะคะ พ้นองศาแล้วนะคะ เขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนนะคะ สดใสเสมอนั่นเอง จะมีโอกาสเขาเรียกว่างานเก่าๆที่คุณเคยติดต่อไว้นะคะ ติดต่อกลับมา หรือใครบางคนที่อยากกลับไปทำที่เดิมนะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับไปทำที่นั่นนะคะ และทีนี้เรามาดูเรื่องราวของความรักกันนะคะ เรื่องราวของความรักสำหรับคนที่มีปัญหานะคะ อย่างที่บอกว่ามันมีดาวเข้าสู่เรือนที่แปด มีโอกาสนะคะ ที่คนที่เข้ามาหรือคนที่คุณคบอยู่สำหรับคนที่มีปัญหานะคะ อาจจะมีเขาเรียกว่า รู้สึกว่าเขาเนี่ยทิ้งเราให้อยู่โดดเดี่ยวนะคะ รู้สึกเราเหงา รู้สึกว่าเรามีปัญหานะคะ คุยอะไรก็รู้สึกมีปัญหาเกิดขึ้นตลอดนะคะ แต่บางคนที่เขาเรียกว่า มันเป็นปัญหามาอยู่แล้วนะคะ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่ามันจะหนักขึ้นนะคะ คุณมีโอกาสได้จบนะคะ จบแบบเขาเรียกว่า จบแบบดีนะคะ จบแบบเขาเรียกว่า เออ เราอาจจะตกลงจบกันด้วยดีนะคะ อย่างนั้นนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อาจจะยากลำบากในช่วงแรกๆนะคะ เรื่องความรู้สึก แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย อาจจะมีคนเก่าๆย้อนกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ช่วง ช่วงสักประมาณ เอ่อ หลังวันที่ ยี่สิบ มิถุนา เพราะว่าอะไร เพราะว่าดาวพฤหัสเดินถอยหลังนะคะ มีโอกาสที่บริษัทเก่าๆ คนเก่าๆ นะคะ เพื่อนเก่าๆ นะคะ กลับเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เขาเรียกว่า ชีวิตคุณไม่ได้มีปัญหาอะไร ชีวิตรักคุณดี ครอบครัวคุณดีนะคะ มีโอกาสที่คุณจะตั้งครรภ์นะคะ เพราะว่าไพ่ The Hierophant เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ Miracle นะคะ และทีเนี้ยเป็นไพ่หกถ้วยหมายถึงเด็กสองคนนะคะ ยื่นถ้วยให้กัน อาจจะเป็นความหวังความตั้งใจของคุณนะคะ ไพ่หกไม้เท้าเนี่ยบอกว่าสิ่งที่คุณหวังไว้อาจจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวทั้งหมดมีโอกาสประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ก็แล้วสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ อยากจะบอกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเจอกันในหน้าที่การงานได้ คนคนนี้เข้ามาแบบเหนือความคาดหมายอาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนรักเก่านะคะ หรือคนที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างชาติได้นะคะ The Death เนี่ยคนคนนี้เข้ามาจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณแบบ upside down นะคะ ก็คือเขาอาจจะเป็นคนที่แตกต่างจากคุณมากๆนะคะ เป็นนายทหาร เป็นตำรวจ เป็นหัวหน้า เป็นใครก็ได้ที่อยู่ในองค์กรขนาดใหญ่นะคะ ตัวคุณเองอาจอาจจะทำงานธรรมดา หรือว่าตัวคุณเองเนี่ย เป็นคนที่อยู่ในหน้าที่การงานที่สูง แต่คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนแค่พนักงานบริษัทธรรมดา หรือคนที่ทำงานแตกต่างจากคุณ คุณทำงานออฟฟิศเขาเป็นเอ่อ เจ้าของธุรกิจอะไรแบบนี้ที่มันค่อนข้างแตกต่างกันนะคะ เอ่อ ก็จะเข้ามาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ การใช้ชีวิต นะคะ ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็อาจจะเป็นเรื่อง เวลานะคะที่แตกต่างกัน ตอนความรู้สึกแรกอาจจะรู้สึกว่ามันเหมือน เป็นกำแพงเนาะ เรื่องเรื่องการหนึ่งอาจจะเป็นระยะทางด้วยนะคะ คุณก็อาจจะตัดสินใจนะคะ เหมือนตัดสินใจไม่ได้อย่างที่บอกนะคะ ให้เปิดใจนะคะ หลังจากที่ดวงคุณเนี่ยอาจจะแย่มาตลอดสองปีครึ่งที่ผ่านมา เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยมันทำมุมสแควร์นะคะ หลังจากนี้นะคะ มันก็จะดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการงาน การเงินความรักนะคะ ก็ ขอบคุณมากๆสำหรับเดือนเมษายนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจดูดวงส่วนตัวข้อมูลการติดต่ออยู่ด้านล่างขอบคุณมากๆค่ะ